สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น อ่าท่านรองผู้ว่าท่านมารอกราบหลวงตานะครับนี่
สาธุครับท่าน
ท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านรองผู้ว่าท่านมารอกราบนมัสการ กราบไหว้ขอพรหลวงตายามเช้าๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปปฏิบัติหน้าที่ท่านนะครับ รับบุญรับกุศลรับพรตั้งแต่เช้านะครับ สวัสดีพี่น้องที่ท่านอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็หลายๆประเทศด้วยนะครับ พี่ต่อบอกว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เสี่ยตั้มด้วยนะครับผมขอบคุณมากพี่ต่อ ช่องใหม่เสี่ยตั้มเจ๊ณีครับผม ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี อ่าเป็นช่องใหม่นะครับ พี่น้องเราชาว จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อุ้ยเน้นน้อย
เออ เน้น
ถ่ายรูปหน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เน้นน้อยนะครับ อ่าเน้นน้อยอ่า เด็กๆบอกว่าเน้นน้อยนะครับ อ่า แต่คนแต่คนที่บอกว่าเน้นน้อยน่ะอายุน้อยกว่าเน้นอีกครับ โอ้ นะครับก็มีเรื่อง อ่าคำขันให้พี่น้องได้รับชมทางหน้าจอด้วยนะครับ อ่า ส่วนมากอ่า
ขยาแก้ปวดค่ะ พระเอา นี่นี่เอา
เด็กๆบอกว่าเด็กๆเจอเนียนบอกว่าเนียนน้อยนะครับแต่ เด็กๆคนที่บอกว่าเนียนน้อยน่ะอายุน้อยกว่าเนียนอีก <laughs> คุณครูบอกว่าจะไปรับเนียนด้วย
อ๋อ
อ่าคุณครูก็จะไปรับเนียนด้วยนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณครูเด้อ
น้ำเดียวก่อนเลยพี่
น้ำพี่เอาไปเป็นน้ำมงคลได้เลยนะพี่นะ วางได้เลยพี่แกะน้ำเป็นน้ำมงคลนะครับ
ยกเลยครับยกเลยยกเลยครับ นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งข้าง ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับเราละเอียดเป็นคนพูดพูดง่ายครับพูดง่ายขอบคุณมากครับ
ครับ เมื่อเช้าพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งท่านจะมา ท่านจะมาเดินด้วยนะครับแต่ว่าหลวงตาท่านก็ สอบถามประวัตินะครับก่อนนะครับ ปรากฏว่าก็ท่านยังไม่พร้อมนะครับ ท่านก็เลยยังไม่ได้ ได้มาธุดงค์กับหลวงตานะครับ ท่านยังไม่พร้อมนะครับ
พอเสร็จแล้ววางเลยนะครับพอเสร็จแล้ววางเลยครับ
ดูเสี่ยตั้มเจ๊ณีตั้งแต่อีสานเหนือจนฝันได้ไปเดินกับหลวงตาหลายครั้งแล้วสาธุครับผม อ่ะ สาธุครับผม
ไว้นะครับ
อ่ะมาเด้อพี่เด้อความฝันจะได้เป็นจริงนะครับ
ขยับเข้ามาอาจารย์เข้าหัวให้หน่อย ตั้งตรงหัวตั้งตรงครับหัวตั้งตรงนะลูกหัวตั้งตรงยกสูงหัวตั้งตรงไว้ครับอาจารย์จะได้เร็วขึ้นนะครับ ถ่ายรูปด้านหลังอย่าอย่านี่นะครับห่างๆถ่ายได้นะครับถ่ายห่างๆนะครับ
ทองไม่ต้องเดิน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 หลังปู่นะครับเพราะ
เล็กขอพรอยู่นะครับนี่ <laughs> สาธุสาธุครับ อ่า เด็กๆยกกล้วยขึ้นนะครับขอพรอยู่
วางเลยครับพอเสร็จแล้ววางเลยเอามาลัยกลับนะครับมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านนะครับ
นะครับ ขอพรจากลุงตาครับ
นอกนั้นกลับเลยครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเก็บอยู่นะครับ ยกสูงเลยครับยกครับยกเสร็จอาจารย์เคาะแล้วหลวงปู่เคาะเสร็จแล้วระวังเลยครับ นะครับ
พี่น้องท่านไหนนะครับที่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเนาะ ให้ติดตามไว้นะครับหลวงตาผ่านหลวงตาท่านธุดงค์ผ่านเส้นไหนนะครับ พี่น้องก็จะสามารถ รู้ว่าหลวงตาท่านถึงจุดไหนจุดไหนนะครับ
นะครับ
ถึงจุดไหนจุดไหนผมก็จะได้ถ่ายทอดลงทางช่อง YouTube นะครับให้พี่น้องรับชม
อย่าก้มนะครับตั้งหัวตรงๆไว้ตั้งหัวตรงๆไว้นะครับยกของอธิษฐาน
นะครับ แต่ละวันนะครับ
ของอธิษฐานถวายนะครับ
ใครมีนมมีอะไรไหมให้คุณแม่หน่อย
ครับผม เดี๋ยวมีข้างหลังครับครูบา ครับวางวางน้ำได้เลยนะพี่นะ
ค่ะเนียนเพิ่ม
พี่น้องรู้ชื่อเนียนด้วยนะครับ แสดงว่าต้องติดตามมานะครับ
วางเลยครับวางเลยเอามาลัยกลับบ้านด้วยนะครับวางน้ำไว้เลยอาจารย์พักเสร็จแล้ว ตั้งจิตอธิษฐาน
อ่าที่ ครับ เมื่อกี้ผมก็ได้นำนมนำน้ำนะครับให้คนท้องนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีด้วยกัน อ่าครับ
ตั้งตั้งจิตอธิษฐานยกของถวายหลวงปู่นะครับ ตั้งสูงยกสูงเลยครับ
สาธุครับนี่คุณลุงท่านได้นำพระไตรมาถวายหลวงตาครับสาธุอนุโมทนาบุญครับผม
ยกสูงไว้ครับยกสูงเลยนะครับ ตั้งตัวตรงๆนะครับยกสูงตั้งตัวตรงๆตั้งจิตอธิษฐานถวายนะครับตั้งจิตอธิษฐานถวายหลวงปู่ก่อน มาลัยกลับบ้านเลยนะครับมาลัยนะ บ้านนะครับเอามาลัยกลับบ้านไปบูชาที่บ้านนะ ระวังเลยครับพอเสร็จวางเลยนำมาลัยกลับบ้านด้วยนะครับ ตั้งตัวตรงๆไว้ครับตั้งตัวตรงๆไว้
นี่แล้วก็อีกที่กันนี่
ครับสวัสดีครับผม
แล้วครับผมติดตาม
ติดตามตลอดนะครับพี่ไปแคปเอาภาพเด้อ
แล้วครับผม
ครับผม
อันนี้เพจพี่ตั้มไหมคะ
ตั้มดัมซิ่งครับครับผม
พอเสร็จแล้ววางเลยครับน้ำวางเลยจะได้ไม่หนักนะครับพอเสร็จแล้ววางเลย ข้องหัวหน่อยข้องหัวหน่อย
ยกก่อนพี่ยกก่อน ยกยกยกถวายก่อนครับ ต้องยกถวายก่อนนะครับ
เอาเอา เอาไปกินมาเลยลูกเด้อเอาไปเลยเด้อ เด้อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้เด็กไปดื่มแล้วนะพี่นะ กลับมาถึงจุดนี้นะครับนี่ จุดนี้หลวงตาท่านก็จะโค้งนะครับ ท่านจะโค้ง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตั้งตัวตรง
ออกเลยครับ